ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่บ้องหรรษามาแล้วแมนยูเหมา2อโมริมสอยกุนซือยอดเยี่ยมส่วนเอมโบโมก็ผงาดคว้าแข้งยอดเยี่ยมประจำเดือนตุลาคมเช่นเดียวกันต้องบอกเลยว่างานนี้แฟนผีเหงื่อตกอย่างแน่นอนนะครับเพราะถ้าแค่นักเตะได้ยังพอทนนะครับแต่กุนซือได้ด้วยนี่พอเลยนะครับทำไมไม่ไปแบ่งให้อาร์เตต้าของอาร์เซนอลบ้างล่าสุดทางด้านพรีเมียร์ลีกประกาศรางวัลกุนซือและนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนตุลาคมปรากฏว่าทางด้านทีมปีศาจแดงของเราเหมาทั้ง2รางวัลนะครับหลังมีการประกาศว่ารูเบน อโมริมคว้ารางวัลกุนซือยอดเยี่ยมไปครองจากผลงานชนะ3เกมรวดส่วนไบอัน เอมโบโมตัวรุกฟอร์มแรงของแมนยูก็คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกในอาชีพหลังตัวของเอมโบโมมีส่วนร่วมถึง4ประตูจาก3นัดนะครับและถือว่าเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยให้แมนยูชนะซันเดอร์แลนด์ลิเวอร์พูลและรวมไปถึงไบรตันจนทีมปีศาจแดงกลับมาลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปได้ในเวลานี้นะครับโดยเกมที่ประทับใจที่สุดคือเกมที่เอาชนะคู่ปรับตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูล2-1และเป็นชัยชนะที่แอนฟิลด์หนแรกนับตั้งแต่ปี 2015 นะครับและในเกมนี้ตัวของเอมโบโมยิงประตูได้ด้วยนอกจากนี้ยังเป็นชัยชนะ3นัดรวดหนแรกนับตั้งแต่ที่อโมริมเข้ามารับตำแหน่งกุนซือแมนยูในเวลาเกือบครบ1ปีเต็มและทำให้ตัวของอโมริมได้รับรางวัลกุนซือยอดเยี่ยมประจำเดือนไปครองเป็นหนแรกนับตั้งแต่ย้ายมาคุมทีมในพรีเมียร์ลีกและจาก2รางวัลบ้องอาถรรพ์นี้บอกเลยว่าคืนนี้แฟนแมนยูใจคอไม่ดีนะครับเพราะว่าทีมต้องออกไปเยือนสเปอร์ที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมแข่งเป็นคู่แรกของสัปดาห์นี้เวลา 19:30 น.ตามเวลาประเทศไทยสำหรับแฟนปีศาจแดงอย่างเราเราก็หวังว่าอาถรรพ์จะไม่ทำงานนะครับหวังว่าแมนยูจะบุกไปชนะสเปอร์ได้ในคืนนี้แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนแมนยูนะครับคิดว่าอย่างไรทีมของเราจะสามารถบุกไปล้างตาสเปอร์ได้หรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับแต่ช่วงหลังทีมน้องไก่ก็ถือว่าเป็นของแสลงของแมนยูเหมือนกันนะครับเจอกันทีมของเราไม่ค่อยชนะเท่าไหร่นัก ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับสื่อเผยแมนยูติดใจเตรียมยื่นคว้าตีอาโก้ตัวรุกเบรนท์ฟอร์ดหากปล่อยเซิร์กซีสงสัยว่าแมนยูของเราจะติดใจนักเตะเบรนท์ฟอร์ดซะแล้วหลังซื้อเอมโบโมมาร่วมทีมแล้วประสบความสำเร็จล่าสุดวันที่ 8 พฤศจิกายนมีรายงานว่าทีมปีศาจแดงเตรียมเปิดฉากยื่นข้อเสนอแรกในการคว้าตัวอีกอร์ตีอาโก้กองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดมาเสริมเกมรุกหากทีมสามารถขายโจชัวเซิร์กซีออกจากทีมได้สำเร็จหลังจากมีรายงานว่าตอนนี้โรม่าและโคโม่2ทีมจากอิตาลีกำลังแข่งขันแย่งคว้าตัวโจชัวเซิร์กซีไปร่วมทีมอย่างจริงจังโดยเฉพาะโคโม่ของกุนซือเชฟฟาเบกัสเตรียมยื่นข้อเสนอซื้อขาดเซิร์กซีให้กับแมนยูในราคา 40 ล้านยูโรทันทีนะครับเพราะเนื่องจากทางด้านโคโมเชื่อในฝีเท้าของนักเตะหลังจากที่ตัวของกองหน้าชาวดัตช์เคยระเบิดฟอร์มกับโบโลญญามาแล้วตามรายงานล่าสุดของเดอะเทเลกราฟสื่อเมืองผู้ดีระบุว่าตอนนี้ทีมซื้อขายของแมนยูกำลังมองหากองหน้าเพิ่มนะครับและได้เริ่มการสอบถามเบื้องต้นไปยังเบรนท์ฟอร์ดเพื่อเซ็นสัญญากับติอาโก้มาร่วมทีมในตลาดรอบต่อไปแล้วซึ่งนับเป็นการเสริมทัพที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับหลังมีรายงานว่าลูเบน อโมริมกุนซือของปีศาจแดงเชื่อว่าอีกอร์ ติอาโก้จะสามารถเข้ามาแก้ปัญหาการทำประตูที่ยังขาดความเฉียบคมของทีมแมนยูในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนี้ได้อย่างแน่นอนเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้แมนยูคือทีมที่มีค่า XG โอกาสทำประตูมากที่สุดในลีกแต่ว่าเหล่าบรรดากองหน้าของแมนยูยังขาดความเฉียบคมในจังหวะสุดท้ายแต่อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าทีมปีศาจแดงจะไม่ได้เป็นทีมเดียวที่สนใจคว้าตัวตีอาโก้กองหน้าชาวบราซิลรายนี้ไปร่วมทีมนะครับหลังมีรายงานเสริมว่าสเปอร์และแอสตันวิลล่าก็กำลังสนใจคว้าตัวตีอาโก้ไปร่วมทีมเช่นเดียวกันหลังจากในฤดูกาลนี้ตัวของกองหน้าชาวบราซิลเปิดตัวได้อย่างร้อนแรงนะครับทำไปได้ถึง 6 ประตูจากการลงสนาม 10 นัดในลีกเท่านั้นทำให้ความสนใจของแมนยูในตัวของตีอาโก้จึงไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับหากว่าพวกเขาสามารถปล่อยเซิร์กซีได้สำเร็จโดยทางด้านคินแอนดูผู้จัดการทีมเบรนท์ฟอร์ดก็ได้ออกมายกย่องการเล่นของตีอาโก้ว่าทรงพลังในช่วงต้นฤดูกาลสำหรับตัวของอีกอร์ตีอาโก้ถูกประเมินค่าตัวในเว็บไซต์ Transfermarkt ไว้เพียงแค่ 22 ล้านปอนด์เท่านั้นแต่เชื่อว่าหากย้ายทีมราคาของนักเตะอาจจะถึง 30-40 ล้านปอนด์เลยทีเดียวขึ้นชื่อว่าแมนยูสนใจน่าจะไม่มีของถูกนะครับแต่ถ้าสามารถขายขาดเซิร์กซีได้ก็น่าสนเหมือนกันนะครับสำหรับตีอาโก้แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนแมนยูล่ะครับคิดว่าอย่างไรเหมาะสมหรือไม่ถ้าหากแมนยูจะคว้ากองหน้าเข้ามาเพิ่มลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับก็ไม่รู้ว่าอโมริมชอบนักเตะบราซิลหรือว่าชอบนักเตะเบรนท์ฟอร์ดเพราะว่าในยุคของอโมริมแมนยูของเราตกเป็นข่าวกับนักเตะบราซิลหลายคน ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเซอร์อเล็กร่วมยินดีเป๊ปกัวดิโอล่าคุมทีมครบ 1,000 นัดเกมพบลิเวอร์พูลล่าสุดทางด้านเซอร์อเล็กโฟกุสันตำนานผู้จัดการทีมปีศาจแดงได้ร่วมแสดงความยินดีกับเป๊ปกัวดิโอล่ากุนซือเรือใบสีฟ้าคู่แข่งร่วมเมืองที่ตัวของเป๊ปกำลังจะคุมทีมครบ 1,000 นัดในเกมกับลิเวอร์พูลวันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายนนี้โดยตัวของเป๊ป กัวดิโอล่าในวัย 54 ปีเริ่มต้นอาชีพโค้ชกับทีมสำรองของบาร์เซโลนาเมื่อปี 2007 ก่อนที่จะก้าวขึ้นไปคุมทัพบาร์เซโลนาชุดใหญ่นะครับ จากนั้นก็มีโอกาสไปคุมทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกแล้วมาคุมแมนซิตี้เมื่อปี 2016 โดยตลอด 999 นัดที่ผ่านมาตัวของเป๊ป กัวดิโอลาสามารถพาทีมที่เจ้าตัวคุมชนะไปถึง 715 นัด โดยที่ตัวของเซอร์อเล็กซ์ซึ่งคุมทีมไปมากกว่า 2,000 นัดเผยในนามตัวแทนของสมาคมผู้จัดการทีมลีกอาชีพเป๊ป กัวดิโอลาผมมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะได้ต้อนรับคุณเข้าสู่ Hall of Fame LMA อันทรงเกียรติในการคุมทีมครบ 1,000 นัด นอกจากนั้นการคว้าแชมป์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและฟุตบอลถ้วยในประเทศที่มีการแข่งขันสูงใน 3 ลีกของยุโรปยังถือว่าเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากอีกด้วยเซอร์อเล็กกล่าวทิ้งท้าย ปิดท้ายกันที่หายซ่าอีกนานแมนยูลงโทษหนักสั่งห้ามแฟนบอลขี้เหยียดเข้าสนาม 3 ปี ล่าสุดมีรายงานว่าทางด้านสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เอาจริงกับพฤติกรรมของแฟนบอลที่ไม่เหมาะสมนะครับโดยเป็นการสั่งห้ามแฟนบอลรายหนึ่งไม่ให้เข้าชมเกมในสนามที่แมนยูลงแข่งเป็นเวลานานถึง 3 ปีทั้งเกมเหย้าและเกมเยือนหลังจากแฟนบอลรายนี้มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอย่างรุนแรงนะครับโดยแฟนบอลรายนี้เรียกแฟนบอลของสโมสรเชลซีว่าไอ้หนุ่มเช่าซึ่งถือว่าเป็นคำสบประมาทที่ถูกใช้มานานหลายทศวรรษและทำให้แฟนบอลแมนยูรายนี้ได้ถูกสำนักงานอัยการสูงสุดตัดสินว่าเป็นอาชญากรรมในการแสดงความเกลียดชังต่อเพื่อนมนุษย์นอกจากนี้เขายังกล่าวติดตลกว่าเจ้าหน้าที่พยายามไล่เขาออกจากสนามในเกมล่าสุดหลังจากที่เขาเรียกดาโลนักเตะของแมนยูด้วยถ้อยคำที่ไม่สุภาพอย่างรุนแรงและล่าสุดแฟนบอลรายดังกล่าวโพสต์ถึงข้อความที่สโมสรแมนยูส่งถึงเขาพร้อมแคปชั่นตอบโต้ว่าเรื่องนี้ไม่ดีเลยพวกก่อนที่จะลบโพสต์ดังกล่าวทิ้งในเวลาต่อมาโดยในข้อความทางสโมสรแมนยูระบุว่าเราเพิ่งได้รับการแจ้งว่าคุณได้ละเมิดข้อกำหนดในสนามพร้อมระบุเพิ่มเติมว่าการกระทำผิดนี้ขัดต่อกฎระเบียบการใช้สนามและเป็นความผิดตามบทลงโทษอย่างเป็นทางการของสโมสรสำหรับการกระทำผิดครั้งแรกจะถูกสั่งห้ามเข้าชมเกมในสนาม 3 ปีทั้งเกมเหย้าและเกมเยือนสำหรับประเทศอังกฤษก็ถือว่าเอาจริงเอาจังอย่างมากเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ 8 พฤศจิกายนขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ